Indysong Kids Channel.
นิทานเรื่อง ปูขี้อิจฉา ณ ริมทะเลแห่งหนึ่ง มีปูเสฉวนกลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ พวกมันอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสามัคคี แต่ทว่าในกลุ่มนั้น มีปูเสฉวนตัวหนึ่งที่มีนิสัยขี้อิจฉา วันหนึ่ง มันเห็นเพื่อนปูเสฉวนในกลุ่มเปลี่ยนเปลือกหอยใหม่ มีสีสันสดใสโดดเด่น จนปูตัวอื่นๆเข้าไปรุมล้อม
นายได้เปลือกหอยมาจากไหนน่ะ สวยมากเลย เท่มาก สีสันเหมือนสายรุ้งเลย เฮ้อ ก็แค่นี้เอง เราต้องหาได้สวยกว่า เท่กว่าแน่นอน
เจ้าปูเสฉวนขี้อิจฉารู้สึกทนไม่ได้ มันรีบเดินไปหาเปลือกหอยตามชายหาด ริมหาดมีขยะถูกน้ำซัดมาขึ้นฝั่ง ปะปนกับเปลือกหอย ซึ่งในนั้นมีกระป๋องน้ำที่สะท้อนแสงอาทิตย์แล้วดูแวววาว ทำให้เจ้าปูเข้าใจผิด คิดว่าเป็นของมีค่า มันรีบถอดเปลือกหอยอันเก่าของตัวเองทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็นกระป๋องน้ำก่อนจะไปอวดเพื่อนๆ
นี่ไง ฉันก็เปลี่ยนเปลือกหอยใหม่เหมือนกัน
เพื่อนๆเข้ามารุมล้อมเจ้าปูขี้อิจฉา หนึ่งในนั้นรู้ว่าเปลือกหอยอันใหม่ของเจ้าปูเป็นของที่อันตรายต่อพวกมัน จึงเตือนว่า
เฮ้ เปลือกหอยอันใหม่ของนายมันเป็นอันตราย รีบถอดออกแล้วเปลี่ยนเป็นเปลือกหอยธรรมดาที่พวกเราใช้อยู่ดีกว่านะ
แต่เจ้าปูเข้าใจว่าคำเตือนนั้นคือความอิจฉา มิอยากให้มันโดดเด่นกว่าใคร
นายอิจฉาฉันละสิ เปลือกหอยของฉันสวยกว่าของนาย สวยที่สุดแล้ว
เจ้าปูไม่ฟังคำเตือน และยังใช้เปลือกหอยอันใหม่ของมันต่อไป ผ่านไป 2-3 วัน กระป๋องน้ำที่เจ้าปูสวมใส่ก็เริ่มขึ้นสนิม เจ้าปูเริ่มอึดอัด รู้สึกไม่สบายเพราะกระป๋องน้ำแคบเกินไป มันเริ่มคิดถึงเปลือกหอยอันเก่าที่ดูไม่สวย แต่อยู่สบาย เจ้าปูจึงคิดได้ว่าความสำคัญของสิ่งของอยู่ที่การใช้งาน ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก มันจึงรีบไปหาเปลือกหอยที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง แล้วทิ้งกระป๋องน้ำอัดลมโดยไม่ใยดี เมื่อเปลี่ยนกลับมาเป็นเปลือกหอยแล้ว เจ้าปูก็มีเวลาหาอาหารได้เยอะขึ้น เหนื่อยน้อยลง ที่สำคัญเปลือกหอยมีช่องว่างที่กระป๋องน้ำไม่มี เวลามีลมพัดมาก็ทำให้มันเย็นสบาย เวลามีแดดส่องหรือฝนตกมันก็เข้าไปหลบได้ ต่างกับกระป๋องน้ำที่มีรูปทรงสวยงาม แต่ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย นอกจากอวดเพื่อนปูตัวอื่นๆ และแล้วตั้งแต่วันนั้นเอง เวลามันเห็นเปลือกหอยสวยๆ มันก็ไม่เคยนำมาเปรียบเทียบกับเปลือกหอยที่มันสวมใส่อีกเลย เอาละค่ะ นิทานก็จบไปแล้ว เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าความอิจฉาริษยาไม่เป็นผลดีต่อใคร รวมทั้งต่อตนเองด้วย ตัวอย่างเจ้าปูตัวนี้สิ มันเอาแต่อิจฉาเพื่อน พอเห็นปูตัวอื่นๆมีของสวยๆงามๆ ก็อยากจะได้บ้าง อยากจะมีบ้าง เวลาเราอิจฉาใคร เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แล้วจิตใจของเราก็จะไม่เป็นสุข ก็จะขวนขวายหาแต่สิ่งที่ดีกว่า โดยไม่รู้ว่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีไม่แพ้กัน เพียงแต่เรามองข้ามมันไปเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ดีกว่านะคะ
น้องๆที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดติดตามได้ที่ปุ่มตรงนี้ และติดตามคลิปใหม่ๆของช่องเรา กดกระดิ่งได้เลย ไม่พลาดแน่ๆ